สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่น้องแพน งวดเมื่อกี้ครับเราถูกเลข 41 เพิ่นเคยถูกเลข 504 งวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกถูกเลข 504 เนี่ย ได้พอสมควรเลย มื้อนี้เราบอกว่า บ่ซื้อ เสียใจ อันนี้คือเป็นคำพูดของแม่น้องแพนนะครับ เราบอกว่าบ่ซื้อเสียใจ ผมเลยถามว่ามันเป็นเลขอีหยังถึงบอกว่าถ้าบ่ซื้อจะเสียใจ เพิ่นก็บ่ฮู้หรอกครับว่าเลขมันจะมา เลขใดเนาะแต่ว่า เพิ่นซื้อเลขน่ะส่วนใหญ่จะเป็นเลข3ตัวบน คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ ไม่แน่ใจครับ แต่ก็ลองที่หน้าเบิ่งก็ได้16 สิงหาคม 67ส่วนความฝันเนี่ยเรามีอยู่แล้วครับแต่ว่าน้องแพนเนี่ย แม่น้องแพนเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยจะ เล่าความฝันให้ฟัง แล้วก็จะบอกตัวเลข ซึ่งเลขที่ว่าผมจะบอกนี่คือมันเป็นเลขความฝันของแม่น้องแพน เพิ่นน่ะฝันว่า ได้ไปทำบุญผ้าป่า อยู่ในวัดร้าง ซึ่งมันเป็นวัดเก่าๆโบสถ์เก่า ศาลาเก่า แม้แต่พระยังดูแก่และก็ดูแบบเก่าๆเลย หมายถึงว่าพระ ตั้งเป็นๆนี่แหละ ความฝันของเพิ่นเนี่ยเพิ่นบอกว่า เดินทางไปในกลุ่มคนน่ะประมาณนึงแต่ว่า คนน่ะบ่หลายดอก แล้วก็เงินเนี่ยก็บ่เยอะดอกที่ว่าเขาจะใส่ก้านกล้วยก้านหยังที่ว่าเสียบหน้า แม่น้องแพรเนี่ยบอกว่าตัวเองนี่ได้ถือต้นเงิน แล้วคนอื่นเขาก็ถือเหมือนกัน แม่น้องแพนบอกว่ากำลังแห่เข้าไปในวัด ซึ่งวัดน่ะมองชัดมากเลยคือมันเป็นวัดเก่า ไม่รู้ว่ามันเป็นวัดไหน โบสถ์กะเก่าศาลากะเก่า เหมือนกับวัดร้างอ่ะ แต่คนน่ะไม่เยอะหรอกคนบ่ฮอดพอ20-30 คนน่ะที่ว่าไปทำบุญผ้าป่า แม่น้องแพนน่ะตอนที่ว่าเดินเข้าไป ในวัดร้างน่ะ ขนคิงลุกยาวเลย ช่วงเวลาในความฝัน ประมาณ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเพราะว่าเขาจะเอาฤกษ์เอายามตรงที่ว่าเดินเข้าวัดนะเขาจะเอาฤกษ์ แม่น้องแพนจำได้แม่นมากเลยคือ 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา คือ แม่น้องแพนเนี่ยเพิ่นโฟกัสตรงที่ว่า เขาประกาศก่อนที่จะเข้าไปในวัด เอาฤกษ์เอายามคือ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เขาก็ย่างเข้าไป แม่น้องแพนก็ได้ยินว่าเขาประกาศว่า เอาฤกษ์เอาชัยเด้อ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ก็พากันเดินเข้าไปในวัด ขนคิงลุกยาวเลย แล้วก็ได้ไปสังเกตโบสถ์เก่า ศาลาเก่า เพิ่นก็มีแนมซ้ายแนมขวา คนที่มาด้วยกันประมาณ 20-30 คนนะคือไม่มีใครรู้จักกัน แม่น้องแพนกะบ่ฮู้จักไผ แต่ตัวเองในความฝันคือกำลังถือต้นเงินอยู่ ก็ย่างไปเรื่อย ยิ่งเดินเข้าไปมันก็ยิ่งเหมือนกับตัวเอง เย็นละเยือก เย็นละเยือก ต้นไม้มันก็ ลมมันจะพัดผ่านต้นไม้เนาะ แล้วก็มันจะเสียดสีกัน เสียดสี อิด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  มันแบบเหมือนกับขนจะลุกนะ ก็พากันย่างเข้าไปครับ ย่างเข้าไป เหมือนกับเก่ามากเลยแหละ แล้วพอเดินเข้าไปถึงศาลา บ่ได้แห่อ้อมโบสถ์สามรอบเด้ แต่แห่ไปน่ะ ก็คือไปหยุดตรงที่ศาลา เป็นศาลาไม้เก่าๆ แล้วก็พากันเอาต้นเงินเนี่ยตั้งไว้ แล้วก็เห็นพระรูปหนึ่ง บอกเลยว่าเป็นพระแก่ๆ พระแก่มาก แต่จำพระไม่ได้ เพราะว่าตัวเองเดิน นั่งอยู่ใกล้ๆ นะ นั่งอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เลยมองบ่เห็นว่าเป็นพระผู้ใด แต่รู้แค่ว่าเป็นพระแก่ๆ หลังจากนั้นแล้วเขาก็มีประมาณว่าคนชุดขาวอ่ะ ไปหยิบแล้วก็ไปเอาต้นเงินน่ะ เอามาวางไว้ข้างหน้า ตรงที่ว่าหน้าพระน่ะ แล้วก็พากันนับ พากันนับ พากันนับ พากันนับไปเนี่ย เบ็ดเสร็จ เขาก็ได้จำนวนเงิน จำนวนเงินที่ว่าคนมาทำบุญผ้าป่าวัดร้าง ไม่รู้หรอกว่ามันกี่บาท แต่เขาประกาศว่า 502-501 502-501 นี่คือตัวเลขที่ว่าเขาประกาศ มันจะเป็นจำนวนเงินได้ไหม ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาประกาศว่า 502-501 นี่คือตัวเลข แม่น้องแพนแกก็ได้ยินนะ แต่แกก็ไม่ได้จดนะ ไม่ได้จด แต่ความคิดของแม่น้องแพนคือแกกังวลมาก วัดกะเก่า วัดร้าง คนกะบ่ฮู้จัก ที่นี่ที่ใดน้อ แกคิดนะในความฝัน แกเริ่มรู้สึกหวั่นกลัวครับ หวั่นกลัวในใจนะ บ่ได้กลัวว่าเขาจะเอาเงินไปเฮ็ดนู่นนี่นะ บ่ แกกลัวว่าแกอยู่ที่ไหนนะ งงว่าเจ้าของอยู่ไสนะ กลัวกลับไม่ได้นะ กลัวมาก กลัวจนแบบตัวเองสะดุ้งตื่น นี่คือความฝันของแม่น้องแพน แกจำได้แม่นมากนะว่า ตอนที่ว่าถือต้นเงินน่ะกำลังจะเข้าไปในวัดน่ะ เขาประกาศว่าฤกษ์งามยามดี 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เป็นย่างเข้าไป แล้วก็ไปถึงศาลาเก่าๆ เห็นพระ แล้วก็เขาเก็บรวมเงินน่ะ บอกว่าเงิน 502-501 นี่คือตัวเลข แม่น้องแพนเคยถูกเลข 504 งวดนั้นครับ ได้เยอะพอสมควร แล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่า มันจะออกเหมือนกับงวด504อีกบ่เนาะเพราะงวดนี้ฝันเห็น502กับ501 504ออกแล้ว503ออกแล้ว หรือว่า16สิงหาคม67จะออก502หรือ501หรือเปล่า เราก็เลยบอก คนอื่นบ่มั่นใจบ่เป็นหยังแต่ ข่อยสิซื้อเลขตัวนี้ นี่คือตัวเลขของแม่น้องแพน 502-501 นี่คือตัวเลข ส่วนเลข2ตัวครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะซื้อเลข53กับ73 53 73นี่คือตัวเลข502 501 53 73นี่อาจจะเป็นเลขล่าง แต่อย่าลืมนะครับเด้อเลขปริศนาคือ3โมงเช้า9นาฬิกาอาจจะเป็น309หรือเปล่า นะครับลองมือก็ได้เผื่อตัวเลขมันจะมาก อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าอาจจะเป็นแบบ ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งที่ว่าเข้ามากก็ได้ ลองมึงครับพิจารณาดูเผื่อตัวเลขมันอาจจะมาลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เพื่อจะถูก งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกว่า504มันออก503ออกแล้วหรือว่างวดนี้มันจะออก502บ่เพิ่นว่า ก็ลองมึงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันกลับเป็นไปได้หมดครับ ส่วนหลายมาลองสังเกตเบิ่งกันได้ครับเลขตัวไหนที่เหมือนกันเยอะๆมันมักไม่ออก ถ้ามันออกมันจะออกเลขที่แปลกกว่าหมู่ นะครับเรื่องจริง ถ้าหากว่ามันมาครับมันก็จะมาเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่มามันกับบ่มา งวดนี้มันอาจจะมีเลขที่แปลกๆก็ได้ ไอ้502ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็มีคนฝันไหน502หลายเหมือนกัน502หรือจะมางวดนี้501หรือจะมางวดนี้ก็ลองดูครับไม่ว่ากันครับแล้วแต่คนชอบเนาะไอ้501ก็หลายแต่502ผมคิดว่า502แท้ๆแล้วกว่านี้เพราะว่ามันเป็นเลขที่ว่าของงวดที่แล้วก็มีคนฝันได้ มันจะออกงวดนี้ก็เป็นไปได้ครับ504ออกแล้ว503ออกแล้วงวดนี้อาจจะเป็น502ก็ได้ครับ16สิงหาคม67ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้ขอบคุณแม่น้องแพนและก็ขอบคุณทุกคนครับผม